ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมบอกเลยว่าสนุกแน่ครับคือวันนี้ผมเข้ามาเช็คดูผู้เล่นใน map นะฮะและผมบังเอิญมาเจอข้อความนี้ครับดูเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่านให้ฟังนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะเริ่มจากตรงไหนดีวะพี่มายังมาแล้วผมจะอ่านแค่ชื่อ2คนนี้นะครับไปข้างบนกันเขาว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวถึงชั้น10เนี่ยเรามีอะไรจะบอกพีพีโอ้ชื่อพีพีด้วยนะฮันเน่และอะไรอีกวะน่ะอะไรหรอบอกเลยได้ไหมเขาจะจีบอุ้ยเขาจะจีบด้วยนะตามเรามาอย่าห่างเป็นห่วง ยังไงต่อโดนหนีบอ่ะโดนกับดักแล้วยอมเจ็บเพื่อเราขนาดนั้นเลยเหรอตายแล้วโอเคท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า2ข้อความเนี่ยมันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่แปลกครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่รออยู่เสมอรออยู่เสมอนะและเรามาดูอีกคนครับ <laughs> และนี่คืออีกคนครับมันไม่ใช่ผู้หญิงมันเป็นผู้ชายนี่คู่เกย์อย่างนั้นเหรอและเขาบอกว่าถ้าขึ้นชั้น10ด้วยกันเนี่ยเขาจะบอกรักกันนะฮะ ขึ้นชั้น10เนี่ยคือรักมั่นคงไงนี่เป็นแบบว่าเป็น signature ของ map ผมไปแล้วนะฮะคุณรีบมาเราคิดถึงโอ้โหคุณรีบมาเราคิดถึงกำลังไปอะไรอะตรงนี้เหงาว่ะอุ้ยเหงาเหรอโอเคเขากำลังไปหาเธอนะนี่พวกเขารู้เปล่าว่าผมอยู่ใน map เนี่ยน่าจะไม่รู้นะครับน่าจะไม่ได้เปิดดูข้างๆถึงไหนแล้วคุณถึงไหนแล้วเขาเป็นห่วงหน้าปากซอยบ้านคุณนี่เขาเล่นมุกอะไรกันน่ะ ทำไมกูต้องมาเห็นอะไรแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับทุกคนดูเขาหวานกันดิเขาหวานกันมากกว่าผู้ชายกับผู้หญิงมาเล่นแบบผมอีกนะทุกคนดูเขาหวานกันยังไงรออยู่นะเห็นไหมน่ะรออยู่นะดูดิ มาละมาเอ้า เดี๋ยวทำไมไม่ไป save ก่อนเล่านะจุด save อยู่ตรงนั้นนะโอ้ยจุด save ก็มีอะชั้น2อะลืม save เขาบอกว่าลืม save อีกคนบอกรอได้ รีบๆมานะคุณ <laughs> ผมรู้สึกว่าจะแบบว่ามีคนใน map เริ่มให้ความสนใจแล้วนะฮะเฮ้ยไอ้นี่เกย์ไอ้นี่เกย์ไอ้นี่เกย์หรือเป็นผู้หญิงเล่นวะหรือคนนี้จะเป็นผู้หญิงเล่นไม่น่าใช่นะผู้หญิงก็ต้องแต่งเป็นผู้หญิงดิอันนี้ก็แต่งเป็นผู้ชายอ่ะ เอ้า ผมว่าผมช่วยเขาดีกว่าท่านผู้ชมครับ มาเดี๋ยวผมจะดึงเขาเอาไว้จุด save เลยก็แล้วกันนะครับ โอเคผมดึงเขามาแล้ว save จุดนะ save จุด นี่ผมช่วยเลยเนี่ยผมช่วยคู่รักอ่ะไปด้วยกันทีนี้ไปด้วยกัน ใครอ๋อ ไม่รู้ไปแล้วนี่เขาไม่รู้จักผมเหรอ รู้สึกว่าคนตัวดำเนี่ยจะแบบว่าจะรู้ทางมากกว่าคนเสื้อลายนะฮะ เอาว่ะไปกันแล้วว่ะไปกันแล้วไปกันแล้วดูซิว่าพวกเขาจะสามารถผ่านชั้น10ไหมนะท่านผู้ชมครับอะไรนะผ่านชั้น10เราจะบอกรักเธอเราจะจีบเธอเราชอบเธออย่างนั้นเหรอชั้น2เนี่ยน่าจะชิวๆอยู่มั้งผมว่าชิวๆอยู่แหละ เฮ้ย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 ตายตายตาย เอ้าไหนบอกว่าคนนี้นำไงจู่ๆวิ่งไปคนละทางเฉยเลย โอ้ยเนาะมันจะผ่านชั้น2ไหมเนาะชีวิตน่ะมันเล่นตลกกับความรักจังโอ้โห ชีวิตเล่นตลกกับความรักอย่างนั้นเหรอ รออยู่นะคุณ มาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาผ่านถึงชั้น4ผมอาจจะ warp เข้าไปชั้น9นะครับจะลองดูซิว่าถ้า warp เขาทั้ง2คนไปชั้น9เนี่ยเขาจะสามารถผ่านชั้น9ได้หรือเปล่านี่ผมช่วยเลยนะเขาจะได้บอกรักกันเร็วๆไงจุด save จุด save ไปลืม save นะ save ด้วยนะ save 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 น่าจะเปิดไมค์คุยกันได้เนาะสองคนเนี้ยถ้าเปิดไมค์คุยกันเนี่ยถ้าเห็นเขาพูดกันเนี่ยน่าจะฮากว่านี้นะแค่พิมพ์กันยังขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โหแล้ววิ่งใส่กับดักทั้งนั้นเลยคุณเราพร้อมไปชั้น10ละ เอาว่ะเดินนำว่ะรอบนี้เดินนำว่ะเดินนำนี่ผมเห็นอนาคตเลยนะฮะเดินนำแบบนี้อนาคตคือ เฮ้ยไม่ตายว่ะไม่โดนกับดักล่องหนว่ะเอาว่ะ อ้าวเรียบร้อย เราว่าอะไรเหรอ เราตามคุณดีกว่า <laughs> เราตามคุณดีกว่านะโอเคตามคุณดีกว่าอุ้ยโดนหนามอุ้ยเกือบตายโดนแทงอ่ะเราอยากเห็นคุณในสายตาเราไง โอ้ยเนาะทำไมมันถึงจะกระจี้ขนาดนี้เราก็อยู่ในใจคุณเสมอ <laughs> โอ้ยกับดักกับดักกับดัก <laughs> โอ้ย รักกันจนวันตาย ใจเย็นๆนะคุณค่อยๆมาเอามีคนถามว่าทำอะไรนะฮะรอแฟนอยู่รอแฟนอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ยเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเนี่ยผู้ชายคนนี้ใครรอแฟน ไปคุณนำโอเค เขามาเล่นกับแฟนเขาเป็นไงล่ะมีแฟนเหมือนเขาปะล่ะ เอาล่ะและตอนนี้ก็มาถึงชั้น4แล้วนะฮะโอเคในเมื่อพวกเขามาถึงชั้น4แล้วผมว่าผมจะดึงพวกเขามาพิสูจน์ที่ชั้น9เลยดีกว่าครับพวกแกจงมาพิสูจน์รักแท้ที่ชั้น9กันฉันจะดึงพวกแกมาในฐานะที่พวกแกเนี่ยเป็นคู่รักแบบรูปแบบใหม่ไงที่ฉันไม่เคยเห็นนะคู่รักเกย์นะฮะคู่รักเกย์ แล้วอีกคนนึงล่ะนี่คู่รักเกย์ นี่ ฉันจะให้พวกนายอ่ะได้เห็น คุณอ้าวอะไรอ่ะอ้าวอะไร ไปเลยจงพิสูจน์ความรักว่ารักกันจริงไหมมาไงเอ้านี่อุตส่าห์ช่วยแล้วเนี่ยนี่อุตส่าห์ช่วยเลยนะนั่นไงชั้น10อยู่ตรงหน้าแล้วน่ะไปเลยแอดมินหรอคุณเป็นใครเป็นคนหล่อ ไปเลยไปเลย หล่อสู้พีพีไม่ได้หรอก <laughs> หล่อสู้พีพีไม่ได้หรอกไปไงเนี่ยไปเลยไปเลย เอาล่ะทุกคนครับทุกคนมาดูเขากันครับ บิลกินนะฮะบิลกินกับพีพี พีพีมาแล้วพีพีมาแล้วพีพีมาแล้วพีพี โอ้เขาอยู่ด้านหลังกันด้วยว่ะ เฮ้ย ภาพนี้แปลกๆยังไง ยังไงโอ้ยหนาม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  เฮ้ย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 โอ้ยเลื่อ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 ยโอ้ยดีบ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  เฮ้ย บิลกินบิลกินรอพีพีด้วย พีพีมาแล้วพีพีมาแล้ว พีพีรอเลือดไหมรอเลือดก่อนรอเลือดก่อน เราเป็นห่วงอุ้ยเป็นห่วงด้วยว่า รักครั้งนี้จะจบยังไงเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าพวกเขายังไม่โดนฟ้าผ่าเลยนะฮะแสดงว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนที่ผิดคำสาบานกันนะฮะเฮ้ยแต่ไม้ป่าเดียวกันนี่ก็ฟ้าผ่าป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนฟ้าผ่าเลยว่ะเก่งเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเขาอาจจะผ่านขึ้นถึงชั้น10ก็ได้ท่านผู้ชมครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ว้าไม่นะบิวกิน โอ้ ไม่นะ ผมต้องช่วยเขาแล้วครับผมจะเป็นกามเทพสื่อรัก รักครั้งนี้ของพวกนายสองคนน่ะจะมีฉันคอยช่วยอยู่ เรามากันยังไงพระเจ้ากำลังช่วยพวกแกอยู่นะเรื่องความรักเนี่ยพระเจ้าช่วยพวกแกอยู่ ไปไงต่อพีพี ไปไงต่อ ไม่นะบิวกิน โอ้พีพีมาถึงนี่แล้วโอเคโอเค เอาไงต่อใครจะเปิดก่อนตรงนั้นมีสายฟ้านะตรงนั้นมีสายฟ้า ต่อ ไปยังไงอะเราว่าอะไรเราจะยอมแพ้ อะไรอ่ะนี่อุตส่าห์ช่วยขนาดนี้แล้วนะเพื่อคุณยอมแพ้เพื่อคุณแอดมินแกล้ง แอดมินไม่ได้แกล้งเขาหาผมแกล้งเขาท่านผู้ชม เฮ้ย ตาย นี่นายจะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ เอาพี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 ไปเลยพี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 ไป พีพีอ๋อพีพีจะรอวะอ่ะเขาเหมือนว่าเขาจะรอให้ผมเรียกมานะฮะผมเรียกมาให้ก็ได้อ่ะ มา เอาตายอีกแล้วเหรอ โอเค อัญเชิญมาใหม่อีก ลำบากจริงๆ คุณฟ้าผ่าไปสิไปเลย บอกเลยได้ไหมบอกเลยอะไรอ่ะจะบอกอะไรกันน่า ชั้น10เดี๋ยวเราบอก ชั้น10เดี๋ยวเราบอก โอเคมันจะบอกอะไรกันเดี๋ยวผมเชิญมาชั้น10เลยก็แล้วกันไม่ กูก็อยากรู้มันจะบอกอะไรกัน มาไงเนี่ยคุณมาไงก็ไม่รู้อ่ะสงสัยแบบบั๊กมันบั๊กขึ้นมามันบั๊กขึ้นมาบั๊กขึ้นมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาจะบอกอะไรกันน่ะ ผมว่าแมปนี้มันแปลกๆนะ เนี่ยบนสุดแล้วเหรอ ใช่นี่บนสุดแล้ว บนสุดแล้วนะ จะบอกอะไรกันนะบอกเลย คุณเราก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วอะเออรู้จักกันมาหลายปีแล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ขอยืม300สิ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรสรุปมันเป็นคู่รักกันหรือเป็นอะไรกันวะเนี่ย มันเป็นคู่รักหรือเป็นคู่ดาวตลกเนี่ย เราพูดเล่น อ๋อ เราพูดเล่นนะเราพูดเล่น โอเค โอเคอ่ะแล้วเรื่องจริง เรื่องจริงคืออะไร เรื่องจริงล่ะ เรื่องจริงคืออะไร อ๋อ เราชอบคุณนะ คุณจะโอเคกับเราไหม เอาแล้ว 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 เอายืนนิ่งเลยว่ะ ผมก็ชอบคุณเหมือนกัน <laughs> เอาอะไรอ่ะ เอาโดดไปตาย เอาแล้วเขาเขิน เขาเขินจนเขาไปโดดตายเลย เขิน ท่านผู้ชม นี่ผมกำลังพาท่านผู้ชมดูอะไรอยู่เนี่ยท่านผู้ชม <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะหลังจากที่ผมทำคลิปคู่รักมาปีนขึ้นถึงชั้น 10 นะฮะลงไปนะครับก็รู้สึกว่าจะเริ่มมีคู่แปลกๆเข้ามาพิชิตชั้น 10 กันแล้วนะฮะแหมขึ้นชั้น 10 แล้วรักจะมั่นคงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เออดีหวังว่าจะมีคู่รักแบบนี้มาอีกนะครับก็คู่นี้เป็นคู่ชายรักชายนะต่อไปก็หญิงรักหญิงแล้วทีนี้ โอเค ใครมีแฟนนะฮะชวนแฟนมาเล่นได้นะ และอนาคตเนี่ยผมจะทำให้มันสามารถขี่หลังขี่คอกันได้นะฮะเผื่อมีผู้ชายอยากจะแบกผู้หญิงขึ้นชั้น 10 พิสูจน์รักแท้อะไรแบบนี้ไงก็มาเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบครับ อย่าลืมครับเหมือนเดิมเลย กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะคุยเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันจนจบและ สวัสดีครับกำลังจะไปหาคุณโทรมาเลยคุณ เดี๋ยวโทรไป 55 โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ฝันดีครับ